ครับ สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะพามาดูการพิสูจน์สูตรหาระยะทางระหว่างเส้นตรงคู่ขนานนะครับ ซึ่งสูตรนะครับมีว่า d เท่ากับค่าสมบูรณ์ของ c 1ลบ c 2นะครับ หารด้วย square root ของ a กำลังสองบวก b กำลังสองนะครับเดี๋ยวเรามาดูการพิสูจน์กันเลยนะครับซึ่งตอนนี้เรารู้แล้วว่ามีเส้นตรง 2 เส้นขนานกันนะครับเราก็จะได้ว่าเส้นตรง ax บวก by บวก c 1นะครับ เท่ากับ 0 จะขนานกับเส้นตรง ax บวก by บวก c 2เท่ากับ 0 นะครับจากนั้นนะครับผมจะทำการเลือกจุดจุดหนึ่งนะครับ บนเส้นตรง ax บวก by บวก c 2นะครับ ให้เป็นจุด x 1 y 1นะครับก็คือจุดบนเส้นตรงนี้เลือกมาจุดหนึ่งนะครับเลือกจุดจุดหนึ่งนะครับ บนเส้นตรง ax บวก by บวก c 2เท่ากับ 0 นะครับ เลือกจุดจุดหนึ่งบนเส้นตรง ax บวก by บวก c 2เท่ากับ 0 นะครับโดยให้เป็นจุด x 1 y 1นะครับซึ่งเมื่อเรานำจุดนี้นะครับ ไปแทนในสมการเส้นตรงนี้นะครับ เราก็จะได้ว่า ax 1นะครับ บวก by 1จะเท่ากับตรงนี้ c 2นะครับ เราจะย้ายไปฝั่งนู้นนะครับ จะได้เป็นลบ c 2นะครับซึ่งตรงนี้นะครับเราต้องการหาระยะทางระหว่างเส้นตรง 2 เส้นนี้นะครับให้เป็นระยะทาง d นะครับเราก็จะให้นะครับ d เป็นระยะทางนะครับเป็นระยะห่าง ระหว่างจุด x 1 y 1นะครับกับเส้นตรง ax บวก by บวก c 1เท่ากับ 0 นะครับก็คือระยะห่างจากจุดที่เราเลือกบนเส้นตรง ax บวก by บวก c 2เท่ากับ 0 นะครับ กับเส้นตรง ax บวก by บวก c 1เท่ากับ 0 นะครับ ก็คือระยะห่างระหว่างจุดกับเส้นตรงนี้นั่นเอง ซึ่งจากคลิปที่แล้วนะครับ เราก็จะรู้ว่าสูตรของระยะห่างระหว่างจุดกับเส้นตรงเนี่ยมันจะมีว่า d เท่ากับค่าสมบูรณ์ของ ax บวก by บวก c นะครับ ซึ่งอันนี้ส่วนของเส้นตรงนี้ก็คือส่วนของเส้นตรง ax บวก by บวก c 1นั่นเอง หารด้วยรากที่ 2 ของ a กำลัง2บวก b กำลัง2นะครับ ซึ่งตอนนี้เรารู้แล้วว่าจุดที่ห่างกับเส้นตรงนี้นะครับ ก็คือจุด x 1 y 1นะครับเราก็จะเอามาแทนในสมการเส้นตรงนะครับ ก็จะเป็น ax 1บวก by 1นั่นเอง ซึ่งเนื่องจากนะครับเรารู้แล้วว่า ax 1บวก by 1เนี่ยเท่ากับลบ c 2นะครับ เราก็จะนำมาแทนตรงนี้ได้นะครับเราก็จะได้เป็น d เท่ากับค่าสมบูรณ์ของลบ c 2บวก c 1นะครับ หารด้วยรากที่ 2 ของ a กำลัง2บวก b กำลัง2นะครับตรงนี้ขอจัดรูปนิดนึงนะครับจะได้เป็นค่าสมบูรณ์ของ c 1ลบ c 2นะครับ หารด้วย รากที่ 2 ของ a กำลัง2บวก b กำลัง2ครับก็จะได้สูตรระยะทางระหว่างเส้นตรงคู่ขนานแล้วนะครับซึ่งจะตรงกับที่ด้านบนนั่นเองสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ